Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก หลายคนกำลังจับตามองรถยนต์รุ่นใหม่ จาก Toyota และหนึ่งในไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ก็คือ Toyota Corolla Cross โฉมใหม่ที่ครั้งนี้มาพร้อมกับการปรับโฉมที่ทันสมัยขึ้นกว่าเดิม ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะ ซึ่งถือเป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวคนเมืองและผู้ที่ชอบเดินทางต่างจังหวัดไปพร้อมกัน รูปลักษณ์ภายนอกของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ดุดัน และพรีเมียมยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังชัดเจน กระจังหน้าถูกยกระดับให้กว้างและหนาขึ้นไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ที่บางและคมกว่าเดิมเสริมด้วยไฟ daytime ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำสมัยกันชนหน้าและด้านท้ายได้รับการออกแบบใหม่หมดเพิ่มความลงตัวระหว่างความแข็งแกร่ง และความหรูหราล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ดีไซน์ใหม่ช่วยให้ตัวรถดูสวย สะดุดตาการยกสูงของตัวรถยังคงทำให้การขับขี่บนถนนที่หลากหลายมีความมั่นใจทั้งบนถนนเรียบในเมือง และถนนต่างจังหวัดที่อาจไม่สมบูรณ์แบบ ห้องโดยสารภายในได้รับการยกระดับให้ดูหรูหรา และกว้างขวางมากขึ้น คอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ พร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบสอง จุด สาม นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทรงสปอร์ตเบาะนั่งถูกหุ้ม ด้วยวัสดุพรีเมียมที่นั่งสบายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเบาะหลังยังคงพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระตามการใช้งานจริงระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกอุณหภูมิซ้าย ขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังทำให้การเดินทางทุกระยะสบายขึ้น ในด้านเทคโนโลยี Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับชุดความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมไปถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับในเมือง หรือการจอดรถแคบๆ ง่ายดายมากยิ่งขึ้น ขุมพลังของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน และไฮบริด โดยรุ่นไฮบริดถือว่าเป็นจุดเด่นด้วยเครื่องยนต์ หนึ่ง จุด แปด ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้สมรรถนะที่ดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงมอบแรงบิดทันใจเมื่อต้องการเร่งแซงส่วนรุ่นเบนซิน ก็ยังคงตอบโจทย์สำหรับคนที่มองหาความคุ้มค่าและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงเกินไป เมื่อพูดถึงการขับขี่ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงช่วงล่างใหม่ เพื่อให้เกาะถนน และนุ่มนวลขึ้นกว่ารุ่นก่อนเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารถูกลดลงด้วยวัสดุซับเสียงรอบคันทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องที่เพลิดเพลินมากกว่าเดิมการบังคับเลี้ยวตอบสนองได้อย่างมั่นใจเหมาะกับทั้งการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและการเดินทางต่างจังหวัดที่ต้องการเสถียรภาพสูง ราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นราว หนึ่ง ล้านต้นๆสำหรับรุ่นเบนซิน และประมาณ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริด ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับคู่แข่งในตลาด เอส ยู วี ขนาดกลางไม่ว่าจะเป็น Honda เอช อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า หรือแม้แต่ Toyota ซี เอช อาร์ ที่อยู่ในเซกเมนต์ใกล้เคียง สำหรับใครที่กำลังหารถ เอส ยู วี ที่มีความสมดุล ทั้งความสวยงามความกว้างขวาง เทคโนโลยีที่ครบครัน และประหยัดน้ำมัน Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนไทยที่ต้องการรถสำหรับทั้งในเมือง และต่างจังหวัดรถรุ่นนี้ถูกพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์หลากหลายการใช้งานจริง ท้ายที่สุดสิ่งที่ทำให้ Corolla Cross รุ่นใหม่นี้แตกต่างจากคู่แข่งคือการที่ Toyota ยัง